ในห้องคอมพิวเตอร์
ส่งคำขอไปแล้วส่งคำขอไปแล้ว โอ้ยกดยิก
มียิงของบ้านสี่ตัวส่ง monster มาแล้ว
ให้ของเต็มตัวครับไป
อ๋อโอเคครับกลับมาต่อครับ
ทีมแดง
เมื่อกี้มีธุระนิดหน่อยครับในบ้าน เลยหยุดไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตายด้วยครับยืนในป่าดงดิบ
วันนี้ผมจะเอาให้ถึงหนึ่งชั่วโมงครับ
โอ้ย แล้วนี่เราพัดภาค
เอาเลย
พัดภาคจากพวกน้องๆมาเป็นเวลาอันนานพอสมควรแล้ว เราจะไปออกตามหาลูกหลานกัน
กูตายอ่ะ
โหย คุยขึ้นสำสำเร็จบานเลย
โอ้อย่าถามของน้องโคตรสำเร็จอ่ะ
โคตรสำเร็จ โคตรสำเร็จ อือโอ้ยเดี๋ยวนี้มอนนี่ฟันทีเดียวหัวก็แตกแล้วนี่ไหมตาย
มอนมอนรุ่นนี้กากมากเลยอ่ะเป็นมอน Limited Animation ครับ
ฮะฮะอะไรนะ <laughs> ฮะฮะ
พี่ไม่เข้าใจหรอครับผมพูดไปงั้น
ขออีกรอบครับจะเหมือนเดิมไหมเปล่าครับ <laughs> พี่ขออีกรอบมันจะเหมือนเดิมไหม
ผมได้ตัวเอาของมาใหม่เยอะมากเลยฮะ
พี่เคยเคยไปเมืองล่างว่ากิมแม็กโตน่ะ
นั่นแหละพี่กำลังจะเข้าตรงนั้นแหละ แล้วพอดี
อยู่ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหนอะ
ข้างล่างเลยอ่ะ
ม มีธุระไง
ด้าน
นะฮะ
ด้านข้างล่างด้านซ้ายอ่ะ
เออ
ตอนนี้ผมก็ได้ดาบ
ข้างล่างด้านซ้าย
น้องน้อง
ครับไป
น้องฟ้องน้องฟ้อง
ครับไม่เจอ
เข้าตี้ยังวะ
ครับ
น้องฟ้องเออเนี่ยเดี๋ยวพี่ชวนเข้าตี้ก่อน
แป๊บนึงนะฮะ
ตัวผมเข้าด้วยดิ
ที่มันต้องกดด้านมันจะมีด้านซ้ายขึ้นมา
เอ๊ะ
มันไม่ขึ้นตรงหน้าจอเลย
อืม โอ้ โอ้โห
พี่ช่วยผมเข้าตี้หน่อย
เอ้าน้องเออเว้ยหลุดแล้วไม่ได้เข้าตี้ แป๊บตอนนี้เจอกองทัพ จะกระดูกกองทัพกระดูก กองทัพผีไร้ญาติ เรียบร้อย เดี๋ยวพี่จะส่งคำขอไป อ้าว ไม่เห็นเจอน้องเลย เจอละ
อุ้ย
ส่งคำขอไปแล้ว
โอเคนะครับเราก็กลับมาต่อนะครับ
โอเค
จากเมื่อกี้ผม ที่คนเรียกไปครับ
อืม
พี่อยู่ตรงไหนอะพี่อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยดู ดูในแมปดิ พี่อยู่ล่างๆหน่อยอะ พี่โอ้
N
รวบรวม
N E R ใช่ปะ
อ่าใช่ใช่ โอ้ยโอ้ยกองกองทัพกองทัพกระดูกไร้ญาติ
level up แล้วท่านเวลสี่
ทันเวลสี่
งั้นแค่งั้นงั้นมันแค่จิ๊บจิ๊บครับของผมแม่งเวลหกแล้วครับเข้าไปในแป๊บเดียว
อืมตี
เมื่อกี้ยังงงหน่อยข้างบนว่า level up เป็นเวลสองข้างล่างแต่เเวลสาม
โอเคดาบดาบตัวนี้ผมก็ได้ครับโอ้
เออที่บอกเวลสี่โอเครู้เรื่อง
อืออือ
แล้วก็เริ่มต้นมาเวลศูนย์
เดี๋ยวเราจะไล่ส่งเคสแล้วนะ
เย็ดเด้ โอ้ยกระดูกเยอะไว้แถวเนี้ย ตีมันเลย
พี่ลีโลครับอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในสักแมปในเนี้ยครับ
เปิด map ไหม
เปิดแมปอะกด
โอ้อยู่อยู่ข้างล่างผมนี่
บอกว่าเกมนี้มี hack map นะครับรู้เลยฮะใครอยู่ปาร์ตี้ตรงไหนเปิด map ดู
แฮกแฮก map hack map โอ้ย
อ๋อแถวนั้นผมมีอะไรเอ่ยอยู่ตรงนั้นด้วยครับแต่ว่ามันต้องมี
โอ้ยทางนี้ไปไม่ได้
กินครับ
เก็บไอ้นั่นน้องเก็บเออสมุนไพร ต้นอะไรไม่รู้อะ เปิดแมปแล้วมันจะมีบอกอะ
เราก็มาเจอกระดูกกระดูกไร้ญาติแล้วหรือที่พูดง่ายๆเป็นภาษาเหนือครับ
แป๊บนึงตอนนี้กำลังเดินไปหาเจอ monster เต็มเลยต้องเคลียร์ละ
ต้องเคลียร์แล้ว
หรือ
อยู่ไม่ได้
หรือพูดเป็นเป็นภาษาเหนือง่ายๆ
ตอนนี้ต้องเก็บเกี่ยวแล้ว <laughs> มันเอาธนูมาเกี่ยวเลย
<laughs>
กระกระดูกที่มัน ไร้ญาติหรือพูดเป็นภาษาเหนือก็คือว่าผีตายโหง หงตาจี
หืม อย่าอย่า
กระดูกไร้ญาติ
อย่าอย่ากลับคำอย่ากลับคำนะครับ
เก็บเกี่ยว
ผีตายโหงอย่ากลับ
ไม่ได้เลย
อย่ากลับคำนะครับ
เจอแล้วนีโรปิโป้
เห็นเห็นน้องดาบ
ตอนนี้ขอลงตกปลาแป๊บนึงครับมา
ที่ลีโล
ครับ
เห็นผมถือดาบอะไรครับโดนดอกเดียวนี่หลับได้เลยนะครับบวกร้อยยี่สิบครับ
ดาบใหญ่เหรอ
ครับ นี่ดอกเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่องครับ พี่ครับ
ครับ
ตอนนี้ผมกระตุกมากเลยครับ
<laughs> ดีใจด้วยครับ ขอให้โชคดี เฮ้ยเดี๋ยวเราไปบุก
แล้วมีความ
บุกอุ้ยแม่งเยอะ แม่เราก็วิ่งดูแมปอยู่
เราก็ต้องปล่อยให้เขาตีกันนะเราก็ต้องทำจากระยะที่ระยะไกล
ใช่สิ
หาตีกันไปครับโอ้ผมอยู่ระยะไกลครับไม่ต้องโดนเลือดเลือดไม่ลดเลยครับ
ขำแบบสะใจอะ <laughs> เฮ้ยเราไปเอ็มอีก map กันเปล่าไอ map อะไรไอไอข้างๆอ่ะพี่ลืมชื่อ
มันมันมีแบบอะไรครับตีกันเองนะปะ
พี พี เหรอ
อ่า
มีมี พี พี มี
ตีพีกันเปล่า
แล้วพี่อยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยตามพี่มา
ไปเปล่าพี่
เดี๋ยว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 ไปอีก map เดี๋ยวไป พี พี กันมาตีกันเองเนี่ย น้องฟ้องอ่ะ ยืนทำอะไรอะ ยืนยืนชมวิว
เออพี่ครับถ้าถือดาบใหญ่นี่มันจะมีเวลเยอะ มันไม่มีไอ้
skill เหรอ
นี่เลยเหรอ อ่า น้ำยาตะกิวอ่ะ มันไม่ขึ้นเลย
ไม่ไม่นั่นไงมัน มันเขาเรียกว่าอะไรวะมันยังไม่
เฮ้ยของหมดของพี่ของหมดของหมดไม่ได้เลย
<laughs> ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยนะเรื่องของนี่
ถ้าอยากเหมือนเดิมนี่ก็ต้องไปใส่โล่กับดาบใช่ปะ
ใช่ครับมันยังเป็นคลาสนี้ไง
อ๋อมันยังเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมอยู่พี่แค่ อันนี้มันหายไปเฉยๆน้ำยา
อ๋อน้ำยา
มิสเตอร์ปอง
มาแล้วมาแล้วครับ ตอนนี้
มาเลยน้อง
<laughs> กี้ไปตกปลามา
อ๋อ
ครับอยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ข้างหลังนี้
มา มา map กินแม็กสโตนเลย
อ้าวไปกันแล้วเหรอ
โอ้ยแน่นอน
นี่
โอ้ย dungeon นี่ว่ะ
เฮ้ยแล้วใครเวลสี่เนี่ยเอ้า <laughs> ว่า
แล้ว แล้วใครเวลสี่ แล้วใครเวลสี่อะกูนี่ว่ะ
คือว่ามีพวกเดียวกันเวลสี่
อ๋อ
ผมเวลเยอะที่สุดในกลุ่มนะฮะ
เวล เวลสี่นะครับ
เวลหกครับ
ไม่ได้ถามครับ
ไม่ถาม อ้าว น้องเปียมาแล้วนี่ว่ะ ไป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 
วันนี้เคสแคสเกมอยู่มันฮะ
โอ้ยจะไปเหลือแล้วครับ
เอาแคสอยู่
เป็นไง เอาปกติใช่ป่ะครับ
<laughs> โอ้ยไม่ต้องเก่งครับพี่ cast ก็เหมือนไม่ cast อะ เล่นกันปกติ
โอ้ โตโตโตแล้ว
อันนี้อะไรอะไปไหนครับโลกคู่ขนาน
โอ้ยกระเป๋า
สี่ครับ
ใช่ครับ
เอาเอา
ทำทำไมมันเป็นสีฟ้า
เอาไฟทำลายป่าเอาไฟทำลายป่า
โอ้
กระเป๋าก็เก็บ
แมปไม่โหลดครับ
map ไม่โหลด
แมปไม่โหลดเพราะเพราะว่าเพราะว่าตัวเกมมันกากครับ
<laughs> ไม่เกี่ยว
map ไม่โหลดก็โหลด
ปลา
น้องก็โหลด
ปลาอื่นด้วย
น้องก็โหลดแทน map ดิ
ไหน อยู่ไหนกันนะอ๋ออยู่ข้างล่าง
ตามมาเบย
เดินก็ดีนะ ไม่มีตกเหวอะ
ไปไกลแล้วครับตอนนี้ ไปไกลแล้วนะ
เออ ดีแม่งไม่เดินอ้าตกเหว ตายอีกกรรม
ตื้อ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 
เฮ้ยจำได้นะตรงนี้
ตื้อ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 
ไป
ตรงนี้จะมีบอสกระดูกอยู่เนี่ยด่านเนี้ยตรงเนี้ย
รอด้วย
แล้วผมเห็นเห็นผมถืออะไรอยู่ครับเทียบ
รอด้วยโอ้ยท้อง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 โอ้ยโดนแย่งอะไรเนี่ยโอ้โห
พวกบอสแม็ก
<laughs> ของของโดนแย่ง
ตายแล้วตายแล้ว
แม่งเลย ยิงแม่งเลยฝัน
ฟัน
ฝันแม่งฝันด้วยฟัน ฟันอือ อือ
เลือดเออ
อือ เฮ้ยทำไมคุณไม่ตายโลกคุณดีอะครับเนี่ย <laughs> ขอยืมมั่ง
พี่ใช้โล่ตากระต่ายเด็ก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณไปดิจะได้อยู่หลังคุณแล้วคุณเลื่อนรถไม่ตายไปซะ
โอ้ แป๊บนึงครับทำไมเกมนี้มันกระโดดไม่เป็นเลย
พี่ใช้โล่ตาเด็ก
นี่ได้เลือดแล้ว
พี่ใช้โล่ตาเด็กสมบูรณ์ครับ
พอ <laughs> พอ monster จะตี
เฮ้ยใครก็ได้
โดนเหยียบเลย
ด้วย
นี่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 เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเออ
อือ
เออ
อือ
ดอกเดียวแม่งไฟไหม้เลย
เออเออเออ
กระดูกแม่งร้องเป็นช้างเลย
เออเออ
บอสมาแล้วคุณไปแล้ว
หมดหมดแล้วครับ
มอสเลย
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ <laughs> หมดแล้วครับ
มอสเลย
โอ้โหมันตีติดลมแล้วโอ้มันยิงมาแล้วโอ้โหเข้าศอกสามเอ็ดบอสบอส
ห้าแปด
อืมไม่พี่ต้องโดนคนเดียวด้วยเนี่ย
นี่อะไร
มันยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอ นี่ถ้าอะไรไม่รู้แม่งตีแค่สองเอง หมุนติ้วหมุนติ้ว
นี่ไงล่ะ
โอ้โหโอ้โอ้
นี่จะเป็นต่อไหมอ่ะ
โอ้ยชักชักชักเจ็บละชักเจ็บละ อืม
มันทิ้งได้ไหมอ่ะเนี่ยมันให้เดี๋ยวให้นี้ไปเป็นตัวเกาะอะไรไม่รู้
อ๋อ
เอ้าเอ้ามันทำลาย item เหรอ
ครับถ้าทิ้งทำลาย item เลย
มันโยนใส่หัวไม่ได้
ไม่ได้
เราก็มาถึงที่จุดสุดแมปแล้วมั้งเนี่ย
จุดสุดยอด
เราเจอบอส ครับ
นี่ไงดูธนูด้วยธนูเทพเลยไงล่ะ เมื่อกี้เจอธนูใหม่ ดีที่นิโรปีโป้ไม่ขโมย
ทำยิง
ไอ้ไอ้ที่มีบอสโหดๆนี่
เออ อะไร มาปัดทำไม
เจอบอสกันยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับไม่เหลือแล้วครับ
โอ้ครับแอบ
ไม่เหลือ อ้าวบอสตายแล้วเหรอ
เออ
แปลกลับ
อะไรวะ <laughs> แล้วจะวิ่งมาทำไมเนี่ย
ไปดูครับเผื่อตรงนั้นจะมีอีกก็เป็นไปได้นะโดครับโดหมดแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ยเขาเหมาหมดเลยดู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 
มาถึงมาถึงก็เผาไม้ทำลายป่าเลยโอ้
โอ้ครับโอ้ โอ้โอ้
ท่าพี่แม่งจุ้งมาก
จะเลือกที่หลังนะอยู่ข้างหลังแล้วรอรอให้คนตายแล้วก็ แฉงครับ
เออ
ดูท่าพี่เนี่ยโคตรจุ้งเลย ฟิงฟิงฟิง <laughs> แม่งลดทีละสองโอ้โหจะคิดได้ไงวะ
ก็นี่ไงผมผมยังเข้าทีละห้า
เขา เขา
โอ้เนี่ยบอสใหญ่บอสใหญ่บอสใหญ่มาแล้วบอสใหญ่
บอสโอ้นี่เกียเด็กเกียนี่ไงบอสใหญ่บอสใหญ่
บอสใหญ่แล้ว
บอสใหญ่เฮี้ยน
บอสใหญ่เลย
อะไรเนี่ย เฮี้ยนเหรอวะเอียนเอียนหรือเฮี้ยน
เห็น
ไลไลไลวิญญาณ
เห็น การ
<laughs> โอ้มือ
จ่อหน้ายิง
คนตีไปครับผมไปหาบอสเองฮะ
ยิง
มันเฮี้ยน มันเฮี้ยนนี่ก็พอรู้แล้ว
เก็บเกี่ยว
มันเนี่ย เก็บเก็บเกี่ยว
ฟันฟัน ฟัน ฟัน
ครับแม่ ครับแม่
ฟันฟันฟัน
ยังยัง
อะไรไหนไหนไหน
ยัง ยัง ยังฟันอยู่
ไหนเกินเกินฟัน
ยังฟันอยู่
เฮ้ยมีกองหนูต้องเปิด
เปิดเปิดเปิด โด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 
เฮ้ยฟัน
อะไรอะต้องการต้องการหีบทองแดง
ถ้าเปิดอะไรต้องการหินทอนแดง นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ป่ะ
อืม
เก็บเกี่ยว
ใช่ปะ
มันบอกต้องการเลยนะ
หินทองแดง
ก็เนี่ยไงหินเนี่ยสีแดงๆเนี่ย
ต้องใช้ กุญแจ
อ๋อกุญแจทอง
ฟันไม่หัก
กุญแจทองแดง
นี่ป่ะ เอาอย่าบังออกไม่ได้ ออกไม่ได้ออกไม่ได้โนปีโป้ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วยออกไม่ได้ ออกไม่ได้
เอ้าติดเหรอ <laughs> ติดอีก
มึงช่วย
คุยโดครับ
ออกไม่ได้
อ่าออกได้แล้วออกได้แล้วมีคนยืนบังเลย
ไม่ใช่ครับหน้ากากผมไปซื้อกุญแจมานะ
โหซื้อกันเลยแล้ว
โอ้โหนะเนี่ย
ซื้อ ซื้อแล้วเปิดแล้วเห็นคนเดียวด้วย
โอ้
โอ้โหโอ้โหคนเดียวเลยอืมไม่แบ่งกันโอ้
อู้ไหนวะเนี่ย
ไม่
โอ้กล่องเปิด
ไม่แบ่งกันโอ้โหบ้างเลย แม่อุบโอ้โหคนเดียว
ว่าไงครับไปไหนต่อแมปไหนต่อ
กลับบ้านกลับบ้าน
ไปไปเมืองบนเมืองบนวะ
เออไปเมืองบนที่ฟ้า
ไป ไปได้มั้ง เอ้าอยู่เฉยทำไมเนี่ย ยิงไอ้ฝันแม่ง
ฝันแม่ง
เออ
ใจเย็นครับใจเย็น
เดินดิเดินเดินดิเดินเดินเดิน
<laughs> ใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจาก็ได้ครับโอ้โหโหดจริง
เนี่ยของโหต้องทิ้งครับของกากๆทิ้งแม่งหมดเลย
อืม ใช่สิ
ไปต่อครับ
ใช่สิเปิดคนเดียวเห็นคนเดียวนี่
ได้ เอ๊ะ what the fuck
<laughs> ไม่ได้เอาเรื่องโดนี่โอ้มันเร็วนะ
ไม่เร็วเลยครับไอเรื่องโลกผมวิ่งเลยตลอด
ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
พี่ก็จะ
อย่านะอย่านะเดี๋ยววิ่งเลยให้ดู อืม
ช่วยเอาของให้ทุกคนนะเนี่ย
ไม่ได้ใส่รองเท้าไงฮะตัวผมเนี่ย
เท้า
เนี่ย
เท้าเปล่า
เดินเท้าเปล่า เออแล้วดูดิดูดิแป๊บนึงพี่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เนี่ยแล้วพอเดินเตะเตะหินไม่เจ็บ
เดิน
แหลมแหลมกระดูกแหลมแหลมไม่ทิ่มไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เดินเท้าเปล่า อืม
โอ้ย
อืม
พี่โลเวลหกแล้วแหละ
อ่าแน่นอนครับ
แล้วสู้ดาบใหญ่ผมเปล่าครับฟันเปรี้ยงเดียวเข้าเป็นเก้าสิบสิบเอ็ดเลยครับ
เนี่ย วาร์ปตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย กิมฟลอส
เราจะไปตีที่มันโหดๆกว่านี้ดีกว่าไหม
ไปไหนดีพี่
โหมาถึงเก็บเกี่ยวเลย
ไปตรงไหนดีพี่
ไปเมืองบนไหม
ไปไปที่นู้นไปที่ตี monster โหดๆอ่ะ
เออเมืองบนเมืองบนเมืองบนไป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 เมืองบน
จัดการดีครับการนี้จัดการ
ไอ ไอตรงข้างๆถ้ำโจรอะ
อุ้ยเงินเงินเงิน
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
แล้ว
เอาอีกแล้ว
อะไรแม่งก็ไม่รอกูเลย
เก็บเกี่ยวโอ้โหอะไร มาถึงโอ้โหไฟเต็ม
เฮ้ยเฮ้ย
โลกนี้กูจะอยู่ไม่ได้
โลกนี้มันจะอยู่ยากขึ้นทุกวันแล้ว เออเออโอ้ยกระดูกจะเยอะสักขนาดนี้นี่น่าฟันน่าฟัน
ไหนอะหมดแล้วอ่ะ
น่าฟันน่าฟันแล้วทิ้งน่าฟันแล้วทิ้ง
ไม่หยุด
เฮ้ยเงินทองเฮ้ยทองเงิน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 ทองทอง โอ้ยไม่ไง
ฟันฟันฟันไม่ใช่เหงือก
ทำไมตอนแรกผมตีเข้าทีละห้าทีละหกเมตรคือตอนนี้เหลือสอง พัง
<laughs> อาวุธพังแน่เลยฮะ
เนี่ยเหลือสองเหลือสามเนี่ย
ผมเข้าทีละสิบสิบเอ็ดฮะเข้าทีละครั้งสิบเอ็ด
โอ้เงินน่ะ
อาวุธพังชัวร์เลยน้อง
ฮะ
เปล่าของน้องฟ้องอะ
เข้าค่ะ
อ๋อ ของผมไม่พังนะผม
ได้พลังใหม่มาได้พลังใหม่มาเอาไม่ไง
โอ้โหนี่มันฟอสชิล
โอ้โหอย่าเพิ่งว่าฟอสผิวเลย เอาที่วิดีโอน้องอัพให้เสร็จก่อนเถอะแม่งแหลกขี้เหี้ยเลย
น้องเลิกทำให้พี่ปวดปวดออสอีกแล้ว
เหมือนตอนแรกใช่ป่ะที่น้องเปิดรายการได้ อยากเชื่อแหละ
เออฟันมัน
โคตรเลยอ่ะ
โหย
ไม่มี monster เลยเก็บเกี่ยวอย่างเดียว
พี่ติ พี่ตีธรรมดานั่นแรงกว่าท่านี้อีกอะ ไอหมุนติ้วติ้วเนี่ยแม่งสี่โอ้โห เกิดมาเป็นท่าได้ไงวะ
โอ้ยน้องตีธรรมดาแม่งเข้าโคตรเยอะ
เนี่ยเออไอธนูเนี่ย ไอธนูเรืองแสงอ่ะ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้วมานาหมด
อ่ะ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 
เนี่ยมันเข้าทีละสิบเอ็ดเลย
น้องตีเข้าละทีสิบสิบเอ็ดสิบสอง หรือว่าเยอะ
พี่ตีเข้าแปดเอง
น้องถือดาบใหญ่อะน้องจะเป็นสายดาบใหญ่อะ
อ๋อ
เมื่อกี้เล่นดาบ
เป็นสายธนู ไม่เกี่ยวอะไรกับดาบใหญ่
เออพี่เล่นสายสิญก็ได้
ไปข้างบนได้ไหมเนี่ยทุ่งทุ่งยาวเวิร์ดเวิร์ดเนี่ยใช่ปะ
ทุกข้าวสาลี
ทุ่งข้าวสาลี
<laughs> เนี่ย
ก็จริงๆนะ
เอาน้อง น้องน้องเบียร์บุ้งเกิดไปโกคันดิ โอ้โหหูหูแทบพัง หูหูแทบพัง
นี่ไงทุ่งข้าวสาลีเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวนี่ เฮ้ยป่าเหมือนนี้ด้วยพี่มาดูดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย skill ติดตัวพี่แม่งแม่งแม่งเฟี้ยวอ่ะ
พี่โลแป๊บนึงนี่นี่มามานี่
ไม่เฟี้ยวนะ
ครับครับ
มานี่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 เกี่ยวข้าว
ว่าไงว่าไง
ไม่เฟี้ยว
ดูดูดูปากปากปาก
โอ้เกี่ยวข้าวจริงๆก็ได้ดูดูลำแสงมันเป็นเหมือนใบไม้ด้วย <laughs> กำแล้วเจอชาวนาตรงนี้หนึ่งคนครับ
ฟิว นี่นี่เอานี่เอาข้าวมายิง
โอ้ โอ้เกี่ยวเกี่ยวข้าวข้าวมายิงด้วย
ข้าวข้าวเอาข้าวมายิงฟิว
เฮ้ยเจอมอนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะใช้
อ่า
skill ให้ดู
อ่า ไปไหนดีไปที่ไหนดี
skill อ๋อมอนมอนมอนถึกๆอ่ะ
สุสานบาของบรรพบุรุษ ชาวอะไรของแม่งเนี่ย
โอ้ยตีไว้ตีไว้น้อง น้องเกมดูตัวพี่ ตี
buff skill ไงอะพี่
ตูม ตูม
โอ้ยตีไหวไหมตีไหวไหม
พี่พี่พี่ไปป่าดงดิบอะไปป่าด้วย
ตูมผมโดเรียบร้อยครับ ไปป่าตรงดิบไป
พี่ตีแบบโยกหัวเลยอะ
พูดดิบพูดดิบ
พี่พี่พี่เอา
ครับ
skill มา buff หน่อยดิ
ตูม ไม่พีไม่มีเล่นอยู่
โอ้ The Matrix โอ้โหวิ่งหลบโอ้โห
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะตีไว้ให้ดู
โอ้วิ่งหลบนี่
เอ้ย
The Matrix มาดูว่าโอ้โหยี่สิบสองอะไรแดงเถือกเลยครึ่งหลอด
ปุกปุกปุก
buff skill ให้หน่อยพี่
นี่นี่นี่พี่มาดูดูดูผม The Matrix โอ้โหเนี่ยยี่สิบยี่สิบโอ้โห
โอ้
The Matrix The Matrix ไงล่ะ The Matrix
เดอะแมทริก
Matrix เอื้อเอื้อ
เฮ้ย
The Matrix
ดูดูดูพี่
เดี๋ยวได้จบแล้วผมจะตายแล้ว
ดูพี่ตีบอสดิตีโคตรไวเลยปุกปุกปุก
Matrix เอื้อโอ้โหหมดหลอดแล้วดูดูพี่ดูเลือดผม
อ้าวหัวกำ
ไงล่ะ
โอ้ยตีไว้ตีไว้
หลอด
น้องเกมอยากได้อยากได้ท่านี้ดิดูตีไวตีไวโคตร พัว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 
มัน มันจะได้ตอนเวลอะไรพี่
อ๋อน้องน้องไปเปิดกดตัวอะไรวะกดกดตัว N อะแล้วก็
นี่มาเยอะ
เอ
กดตัว N แล้วไปบวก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 ให้หมดเลย
แย่แย่
อ๋อ
นี่ของโหดของโหดโด
นี่นะพี่ดูดูผม The Matrix ใกล้ตาย
<laughs> เลือดน่าเลือดเลือดน่ารัก เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใช้เลือดมันใช้ยังไงอ่ะโอเคกด
กดเลขหนึ่งน้อง ตีเร็วตีเร็วนี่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 
พี่น้องก็
แล้วมัน
นี่
ตีเร็ว
ให้เดินไปยังไงอ่ะเนี่ย
น้องก็ตีเร็ว
แล้วไม่เดินยังไงมันกระโดดไม่ได้
พี่ น้องก็ตีเร็ว
โอ้ยพี่จะตายแล้ว <laughs> คือวิ่ง
ให้พี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวเกียร์ให้เดี๋ยวเกียร์ให้ โอ้ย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 เฮ้ยมันออกไม่ได้มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวโอ้ยตาย โอ้ย
ดับผมแล้วผมโหดแล้วผมไม่วันตายไม่วันตาย
นี่อ่ะเอ้าพื้นที่โอ้โหคืนสักไกล
คือคืนสักไกลเลย
เฮ้ยเฮ้ยคืนหน้าป่าดงดิบด้วยไปไปป่าดงดิบกัน
ไปไป
โอ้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 จะจะแรงเกินไปแล้วจะแรงเกินไปแล้วโอ้ยจะจะจะตายจะตายจะตายใจเย็นลูก
ไป ป่าดงดับไปป่าดับดับ
โอ้นี่ขนาดไม่ป่าดงดิบมันเนี่ยจะจะอยู่
มันมันนั่งไงอ่ะ
จะอยู่เป็นดงดับแล้วเนี่ย
ลงดับ มันมันนั่งไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งรอเดี๋ยวเล็งเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งธนูรอ
มันป่าดงดับ เด็กหนูรอด้วย
นี่ไงมาแล้วเออเอา
เกี่ยวข้าวอีกเหรอ
ไปป่าดงดิบเลยนะ
ตี
ไปไปป่าป่าดงดับ
ตี
ป่าไปป่าดับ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 
ไปป่านี้ให้ดับทุกคนเลย
ป่าดับดับดิบ
มาแล้วป่าดงดับ
น้องพี่ระวังด้วย
ทำไม เจ้าป่าดับดับดิบผม จะดับเลยเลย
คอมมันจะดับแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
เจ้าป่านานนะ
อ๋อเป็นจุด save น้อง
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้โห
อุ้ย ต้องโดนตีไว้ตีไว้
เออหมดเลย
โอ้โห โอ้ยตีเข้าทีละหนึ่ง
ตีไว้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 โอ้โหจะตาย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 
นี่ไงล่ะ
เอ้ยเหมือนมีเหมือนมีคนนอน
ไม่ตายจริงปะเนี่ย
โอ้ยจะไปเหลือแล้วครับ นี่ป่าดงดับ ตีมัน
เป็นไงล่ะโอ้โหตีทีละสิบ
เราต้องตีอย่างว่องไวตีอย่างว่องไวอือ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  มีออร่าออร่ารอบตัวทำให้ตีไวขึ้น
เหรอแล้วผมตีไวปะ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยมันก็เจ็บไปนะ
นี่นี่ไงนี่ตีไวตีไวนี่ตีไวตีไวโอ้ยโอ้ย
ปี
ตี
โอ้ยตีตีไวอะตายโอ้ยตาย
ตี ตี โอ้ยตาย
ป่าดงดาบนี่ไงเกิดรีบกลับด้วยอะไรแล้วพาเพื่อนมาเต็ม
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ อ๋อพี่จะพี่จะแนะนำเพื่อนใหม่โอ้โอ้จะตายจะตาย
เดินมาเดิน
หมูน้อยคอยรักโอ้ยจิ้มแรงโอ้ย
อะไรเนี่ยโอ้โห
ได้ยินข่าวว่ามึงเก๋าเหรอไอ้หมูไอ้หมู
เออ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 
ฮะ ฮะ
โอ้โหไม่ขนามือจริงๆเลยขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน
ดูคืออย่างนี้ครับมันจะไม่ได้ไอเทมอะไรเลย แม่งตีกัน
ตอนนี้เราได้เทไปละ
เอ้าแล้วพี่ไปไหนอะ
พี่กลับบ้านก่อนครับเลือดน้อยครับ
ไปไปตรงไหนอะ
กดไอ
ฮิวเหรอ
ข้างล่างอะน้อง ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนไหน
กิมฟอสอะกิมฟอสอะเขตเมือง
บอสนี่สิบบาทโอ้มีอยู่มีอยู่สองเงินไง
มีอยู่สองเงิน
ตามหนูมาเลย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วกลับเมืองไงวะเนี่ย
กำไอ้เสาๆไงน้อง
อัปเกรดไอเทมได้ด้วยดูผมอัปเกรดให้ทุกคน
นะครับ ผมเตรียมใจที่จะมาขายของโดยเฉพาะ
ใช่ อัปเกรด
ไอ้โอ้ กากตีเน่าเป่ง
ทีเน่า
นี่ไปหาด้วยไม่อ้วน อะไรสองสี่ หนึ่งแปด อันนี้ห้าแปดเทกว่าเยอะนี่ห้าแปด สองสี่สิบแปด เวลเวลสิบห้าจะมีปัญญาไหม เวลสิบไม่อยากจะถึง
เออ ไม่ทราบว่าเว็บเกมนี้เว็บขอเว็บหน่อยได้ไหมฮะเนื่องจากผมหลุดแน่ผม
กำ <laughs> โอเคครับ ขอพอสไว้ก่อน
ไม่เป็นไรครับอยู่ดีเกมก็กลับมาครับ
ฮะ
เอ้าอะไรเนี่ย
ฮะ
จอเล็กเหรอ เอา อ๋อเนื่องจากอยู่ดีๆจอแม่งก็เล็กลง
จอมันก็เล็ก
<laughs> อะไรเนี่ย งงเนี่ยตั้งค่า
จุ้งกันเลยทีเดียว
ตรง เอ้า ปรับจอแสดงผลแม่งไม่ ปรับผลอะไรเต็มจอ ก็ปรับแล้ว แม่งไม่เต็ม
ไม่ไม่เต็มวะ
<laughs> อะไร อ๋อ นี่ไง
มองไม่งงงงกงกง บอกตรงตรงกงกงปวดไข่
อ่ะอ่ะ
<laughs>
ไล่กรอบกากบาทมันมาไงวะ
เริ่มเริ่มทะเลาะกับเกมแล้ว
เงิน
อาวุธอะไรมันวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย ดาบสองมือ อ๋อ หาวอืม
เอ้า อะไร ข้างซ้ายบนสุดเหลือยี่สิบแปดนี่
เอ้า
<laughs> พี่มีอะไร ตอนแรกผมมีหกร้อย
ข้างซ้ายบนสุดหกร้อยเจ็ดสิบสี่เฮ้ยหกร้อยสี่สิบเจ็ด
เออ ผมมียี่สิบแปด หาเกณฑ์หมดเลย
ยี่สิบแปด
<laughs> ไม่รู้ดิผมอัพเกรดอะไรธนูบวก ไหนวะ บวกเจ็ดอะ
อืม
เหลือยี่สิบแปด <laughs> เอาเงินที่ไหนนะพี่ขอเงินหน่อย <laughs>
กำ
ไม่มีคนหลุดเยอะมากเนี่ยทำไมเหลือแค่สี่คนเนี่ย
ไม่รู้
มันคืออะไรวะ ลองมั่วๆซั่วๆเอ้ย
ตัวตัว
ตัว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 เปล่า
โอ้ไงล่ะชุดสุดยอด มีอะไรเหมาหมดเออ ซื้อ นี่เต็มเลย แล้วไหนซื้อมาใส่ไม่ได้
ซื้อซื้อมาใส่ไม่ได้
<laughs> ซื้อแม่งหมดเลย เลย
ซื้อซื้อมาแถมใส่ไม่ได้ถึงอ่ะ
หมวกป้องกัน เอ้าอันนี้มีแล้วซื้อมาอีก
<laughs>
หมวกป้องกัน อันนี้ก็มีแล้วซื้อแม่งขายดี
ซื้อมาขาย
ไปไปไป
ออกโกงโกงมันปวดไข่จุงเบย
เฮ้ยมันต้องซ่อมด้วยนี่เห็นว่าซ่อมทุกอย่าง ด้วยเงินเจ็ดบาท
นี่
ก็
ชุดเขียวอ่อน
ไหน
ชุดเขียวอ่อน
นี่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 ดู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 หน้าผากหน่อยซูมซูมตาแดงแดงไงล่ะดูดู
สูง
เออใช่
ตาแดง
ไงล่ะตาแดงด้วยไงเป็นโรคตาบอดสี
ๆ สงสัย
นะฮะ
สงสัยจะโดน
ลองลองซูมดิ
สงสัยจะโดนฝุ่น
ผมก็ตา
โอ้ยตกตกมาก
โอเคครับ
คุณต้องตรวจทราบว่า ไม่ต้องตรวจอ่ะ
เอ้ย ก่อนไปพีพีเปล่า
ไปดิไปดิมามาเดี๋ยว
เอ่อ
โอ้ยเดี๋ยววิ่งหนีจะยิง
ขอโทษในความกระตุกด้วยฮะ
พระเจ้า
ดูเอล
ไหนอะ ดูดูเอลในเมืองเลย
ดูเอล
ดูแม่งกูพุ่งนะ
แป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวกลับมาเมืองแป๊บนึงธนูมันเวลสิบแต่ผมใส่ได้งงไหม
โอเค เอ้า
หนึ่งแป๊บนึง
โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ see you again เจอกันอีกทีฮะบาย
พี่ยังพี่ยังไม่เลิกแก๊สเลยนะ
เออใช้ได้อยู่
<laughs> ก็ใช้ได้อยู่นะนี่ก่อนนะไป พี พี ไงวะ ลงทะเบียน พี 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 Ranking กระบวนท่าเอ้ยไม่ใช่แหละ
อะไรเนี่ย
หนึ่งต่อหนึ่ง
ผมอัพธนูนะพี่นีโร่แป๊บนึง
ครับ
พลังโจมตีสิบสองถึงสิบเก้าแต่เวลามาตี monster ธรรมดาเข้าสอง เออมันเป็นอะไรของมันวะ
คงฟินแล้วนะ
ฟินแล้วนะ
ไม่อะตอนแรกยังเข้าหกเลยแบบไงใช้มาใหม่ๆวะเก็บได้ใหม่ๆเลยใส่ปุ๊บ
อืม
ตีเข้าหกพอมาตีอีกตัวหนึ่งสอง
โอเคเราเข้า พี พี ไม่ได้ครับ
บอกกงกงทำไมกูกระตุกอย่างเงี้ย
บอกกงกงขอจบ part แต่เพียงเท่านี้นะแจ้นะจ๊ะพบกับนีโรมูมูใหม่นะครับใน part ต่อไป <laughs> เราอาจจะเจอเกมต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
วะมัว
บุยบุย จุบุจุบุ
วะมัว
พอเถอะพี่ว่าไป